สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับในชุดรอบเช้าของเรานะครับมาพบกับพี่สมาชิกเช่นเคยนะครับสำหรับช็อตเด็ดพระเครื่องที่พี่นะในชุดเช้านี้นะครับได้พระชุดใหม่มาหนึ่งชุดนะครับได้อะไรมากันบ้างนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาคัดไปพร้อมกันนะครับฝากพี่ๆกดถูกใจให้ผมด้วยนะพี่นะเอาไว้เป็นกำลังใจกันนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับผมขึ้นไว้แต่เริ่มต้นเลยพี่นะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรนะพี่นะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรนะพี่นะขึ้นไว้แต่เริ่มต้นเลยนะครับนะสายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยนะครับผมมานะครับในวันนี้นะครับนะเรามีอะไรกันบ้างนะครับนี่ครับพี่นะช่องทางการติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า ศูนย์ สาม เก้า นะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอนะครับไปกันเลยแล้วกันพี่นะครับสำหรับรายการแรกนะครับรับรายการแรกในชุดนี้นะครับได้อะไรบ้างนะครับนี่เลยนะครับหลวงปู่ยิ้มนะครับแหมเปิดประเดิมไปด้วยนะครับอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์อุ้มท้องสำหรับหลวงปู่ยิ้มนะครับพิมพ์อุ้มท้องนะครับเนื้อหาความแห้งความเก่า เห็นไหมเนื้อหาความแห้งความเก่านะครับเนื้อผิวพรรณและธรรมชาติ เนี่ยความแห้งความเก่าเนื้อผิวพรรณและธรรมชาติ นี่ดูเนื้อเนี่ย สำหรับองค์นี้เอา สามร้อยปู่ยิ้มรายการแรกเลยจัดจ้านจริงๆสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทเราก็ได้ชุดหลวงปู่สุขมาเป็นชุดเซตนะครับอันนี้จะเป็นรูปทรงหยดน้ำนะครับหลวงปู่สุขข้างอุนะครับประหลอดแห้งๆเลยนะครับอยู่ในกรอบเก่านะครับประหลอดแห้งๆอยู่ในกรอบเก่าครับพี่นะหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่าหลังจานมือเดิมๆเห็นไหมหลังจานมือเดิมๆราคาเบาๆครับพี่นะครับสามร้อยนะครับแล้วก็องค์นี้ อันนี้จริงๆเป็นเนื้อชินนะพี่นะนะครับหลวงปู่สุขกับพี่พิมพ์รัศมีนะครับเป็นเนื้อชิน เห็นไหมเนื้อสวย นะครับชินสวยชินเดิมชินธรรมชาติครับพี่นะครับ เห็นไหมชินสวยชินเดิมชินธรรมชาติ สามร้อยบาทนะครับปู่สุขนะ นะปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่านะครับเอาสามร้อยบาทนะครับราคาเบาๆครับพี่นะครับแบ่งปันกันไปนะครับสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นคุดนะครับนะคุด อันนี้เป็นของหลวงพ่ออะไรพี่นะครับอันนี้เก่ามากครับพี่ดูคาบได้เลย นะครับเป็นคุดเก่าๆนะครับนะด้านหลังก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าวัดอะไรนะวัดโพทองอ่ะนะครับคุดที่ไหนรอห้าเขียนว่ารอห้าอันนี้เก่าจริงพี่เก่าๆเดิมๆเลยนะ สามร้อย นะครับคุดนะคุดเอาสามร้อยบาทนะครับคุดวัดโพทองนะครับสามร้อยบาทนะครับเป็นคุดที่ราคาแบ่งปันนะครับแล้วก็พ่อโบยนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะครับองค์นี้เป็นของหลวงพ่อโบยนะพี่นะเป็นปกเห็นไหมหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะ นี่ นะครับปกหลวงพ่อโบยนะครับนะก็ตามเจ้าของเขาบอกแหละนะพ่อโบยกับพ่อโบยตามเจ้าของเอาสามร้อยพี่ปกนะนะครับอันนี้เป็นปกปกเอาสามร้อยบาท นะครับปกสามร้อยนะครับปู่ทวดเนื้อว่านนะครับองค์นี้เป็นเนื้อว่านเก้าเจ็ด นะครับพี่จ๋าองค์นี้พี่จ๋านะครับเป็นเนื้อว่านเก้าเจ็ดเนื้ออาจจะปีแย้เก่าก่อนหลุดล่อนนะครับนะร้าวรั่นไปบ้าง เห็นไหม เก่าก่อนร้าวรั่นลงไปบ้าง แต่ไม่เป็นไรพี่นะครับเนื้อสวยๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับอ่าเนื้อสวยๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆเอาไปในราคาแบ่งปันนะนะครับพี่พี่จ๋าในราคาแบ่งปันนะเอาเอาสามร้อยเนื้อว่านนะครับเนื้อว่านเอาสามร้อยบาท นะครับเนื้อว่านสามร้อยองค์นี้ครับพี่นะครับสอพัฒนกิจนะครับหกศูนย์อันนี้คือหลวงพ่ออะไรไม่รู้พี่ได้มาเช้าเนี่ยดูดิคมกริบเลยแล้วสวยด้วยผิวหิ่งๆเลยนะนะครับสอพัฒนกิจนะครับด้านหลังเขาเขียนเป็นน่าจะเป็นพศนะ เอาสามร้อยนะครับอ่าสามร้อยบาทนะครับด้านหน้าเขียนว่าสอพัฒนกิจเอางี้เอาสามร้อยนะครับคือเขาเรียกว่าอะไรแบ่งปันนะครับเออแบ่งปันการศึกษาและสะสมนะครับ นะครับและนี่ก็เป็นการแบ่งปันกันแล้วกันนะครับอ่าเป็นการแบ่งปันนะครับ แล้วก็สำหรับองค์ต่อไปครับพี่นะโอ้โหนี่เนื้อเก่ามาก อันนี้เขาเรียกว่าเนื้อเก่าเนื้อแห้งนะครับอันนี้นะเม็ดขนุนครับพี่นะครับเม็ดจะเป็นหินอยู่แล้วนะครับเออก่อนก่อนจนจะเป็นหินอยู่แล้ว เห็นไหมก่อนแกล่งจนจะเป็นหินอยู่แล้วอ่ะ เห็นไหมเนี่ยดูดิทั้งก่อนทั้งแกล่งเลย เห็นไหมทั้งก่อนทั้งแกล่งเลย เนี่ยธรรมชาติจริงๆ เอา เอาสามร้อยนะครับสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทไปกันต่อนะครับสำหรับองค์ต่อไปนะครับโอ้โหวันนี้พระเด็ดๆทั้งนั้นเลยพี่นะครับในชุดรอบเช้านะหลวงปู่ไข่ แล้วองค์นี้เป็นหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน เห็นไหมหลวงปู่ไข่ วัดเชิงเลน โอ้โหดูผิวดิผิวอาจจะเป็นรุ่นสองด้วยพี่มันอยู่ในเลี่ยมคือเขาแกะกรอบขาย แล้วอยู่ในเลี่ยมพี่อันนี้เป็นหูในตัวนะไม่ใช่ห่วงเชื่อมนะไม่ใช่หูเชื่อมนะจะเป็นหูในตัวนะครับสามร้อยพี่ปู่ไข่ผิวหิ้งจริงผิวแห้งๆเลยเนี่ยไม่ใช่ผิวแกล้งเก่าแกล้งชุบน้ำยาหรือปัดศึกนะ หิ้งหิ้งเลยสามร้อย สามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้เป็นปู่สุขนะครับปู่สุขปากคลองครับพี่นะครับเป็นพิมพ์ข้างอุ เป็นพิมพ์เล็บบัวอะไรนี่แหละพี่นะครับบางทีเราก็เนาะบางทีก็จำคาดเคลื่อนนะครับเออบางทีก็จำคาดเคลื่อนแต่เนื้อแบบนี้คือระฆังหลังคอเลยนะพี่พี่ นะครับราคานี้ไม่มีแน่นอนพี่ขอห้าร้อย นะครับขอห้าร้อยบาทนะราคานี้กล้าการันตีแล้วไม่มีแน่นอนนะครับเนื้อจัดๆแบบนี้นะขอห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับแหมสำหรับองค์ต่อไปครับพี่นะต่อเนื่องเลยนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายครับพี่พี่ลองดูนะนะครับสานะครับคำว่าสาเนี่ยคือธรรมชาติ นะธรรมชาติของพื้นผิวก็เขาจะเป็นคราบแดงๆนะมาเขาจะเป็นคราบแดงๆครับพี่ นี่เขาเรียกว่าสา เขาจะเป็นคราบแดง เห็นไหมเขาจะเป็นคราบแดง เนี่ย เอา เอาห้าร้อยนะครับเขาจะเป็นคราบแดง นะว่าเขาจะเป็นคราบแดงเอาเอาห้าร้อยบาทนะครับคราบแดงๆกันนะนะว่าจัดไปครับพี่ห้าร้อยบาทนะครับหลวงพ่อทาครับพี่อันนี้รุ่นสองอันนี้กรอบเก่าเลย นะครับอ่ากรอบเก่าเลยพี่นะครับราคาแบบราคาแบบได้เสียได้แบ่งเลยอะเนี่ยดูเนี่ยพ่อทารุ่นสองเนี่ยเดิมๆเลย อันนี้เขาเรียกว่าเดิมขากรอบจริงๆหลวงพ่อทารุ่นสองนะ ขากรอบจริงๆพี่ เอาห้าร้อยนี่พ่อทารุ่นสองเอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับสำหรับองค์นี้เป็นพระปิตานะครับเป็นพระปิตาวัดห้วยจระเข้ นะครับรอยจานแบบแผ่วๆจานผิวๆจานแบบธรรมชาตินะครับวัดห้วยจระเข้ จานแผ่วจานผิวจานธรรมชาติเห็นไหมร่องรอยในการตวัดร่องรอยในการจาน เห็นไหมร่องรอยในการตวัดร่องรอยในการจาน สามร้อยบาทนะครับนี่สามร้อยนะครับบอกแล้วราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับราคาแบ่งปันนะครับแล้วก็รูปหล่อนะครับองค์นี้เป็นหล่อโบราณครับพี่นะครับหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะครับเป็นรูปหล่ออยู่ในกรอบเก่าเลยนะครับอ่ารูปหล่ออยู่ในกรอบเก่าเลยพี่นะครับหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอน หล่อโบราณจริงๆนะครับอ่าหล่อโบราณจริงๆครับพี่นะครับหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอน พ่อจันทร์เอาเอาสามร้อยพ่อจันทร์บางมอน นะครับพ่อจันทร์แล้วก็ยักษ์วัดละมุดโอ้โหนี่เก่าจริงพี่ยักษ์วัดละมุด นะครับอันนี้ได้เก่านะครับได้เก่าได้ผิวแห้งๆเลยเนี่ยดูเนี่ยอ้าวได้เก่าได้ผิวพรรณแห้งได้ผิวพรรณธรรมชาติครับพี่ดูความเก่าเนี่ยยักษ์วัดละมุด ดูคราบเดี๋ยว ดูคราบธรรมชาติและคราบความเก่านะครับยักษ์วัดละมุดนะผมได้มาในราคาที่แบบแบ่งปันเลยพี่ นะครับอ่าได้มาในราคาที่แบบแบ่งปันไอ้ริ้วๆลอยๆเนี่ยมันเหมือนคล้ายๆร่องรอยลวดอ่ะ เนี่ยเหมือนร่องรอยการถักลวดเก่าอ่ะ นะครับอ่าเหมือนร่องรอยการถักลวดเก่าอ่ะเอายักษ์วัดละมุดนะเอาห้าร้อย นะครับอ่ายักษ์วัดละมุดเอาห้าร้อยบาทนะครับชินราอินโดจีน สำหรับอินโดจีนนี้ก็เลี่ยมเดิมเลี่ยมเก่าเหมือนเดิมอีกเช่นเคยครับพี่นะครับสาธรรมชาติเห็นไหมเป็นพิมพ์ใหญ่ครับพี่นะครับหน้าเสาห้าไหม นะครับหน้าเสาห้าไหมพี่ สวยจริงนะครับชิราอินโดจีนนะเก่าๆเลยนี่ได้มาชุดรอบเช้านะครับอมเขียวมาเลยพี่ขันลงหินเลยนะครับอ่าอมเขียวมาเลยพี่ขันลงหินมาเลย เอาสามร้อยนะครับเอาสามร้อยบาทนะครับโค้ดเดิมๆเลยพี่ดูโค้ดเนี่ยโอ้โหแม่ตอกได้คมพี่เห็นไหมตัวตอก เห็นไหมตัวตอกดูความคมได้เลย เอา เอาเอาสามร้อยนะครับเช้าเช้าพี่นะครับอ่าเช้าเช้าก็พี่ สามร้อยบาทนะครับนี่นี่คือราคาแบบแบ่งปันในรอบเช้านะ แล้วก็เหรียญก็พี่เหรียญพ่อแดงอ่าเหรียญแม่ครัวโอ้โหดูความพริ้ว เห็นไหมดูความพริ้วดูความแห้งดูความเก่าดูความเป็นธรรมชาติ นี่ด้านหลังนี่แห้งจริงพี่ขึ้นคาบเลย เอาสามร้อย แม่ครัวนะแม่ครัวสามร้อยบาทนะครับเออนะครับแม่ครัวพ่อครัวไปสามร้อยนะครับสามร้อยแล้วก็เหรียญเสมาครับพี่นะครับเหรียญนี้เป็นของหลวงปู่ทวดนะครับ เหรียญนี้แห้งจริงพี่ทั้งแห้งทั้งได้ทั้งได้เก่าทั้งได้ธรรมชาติเลย หลวงปู่ทวดนะด้านหลังเขาเขียนว่านะครับเลื่อนสมณศักดิ์ครับพี่ศูนย์แปดนะครับคมกิฟ นะครับอ่าคมกิฟ อันนี้เป็นเลี่ยมเดิมเลยพี่นะเลี่ยมเดิมเลยนะเอาห้าร้อยนะปู่ทวดนะครับปู่ทวดเอาห้าร้อยบาทนะครับพระกิ่ง กิ่งองค์นี้กิ่งดั้งเดิมครับพี่นะครับอยู่ในเลี่ยมเดิมเลี่ยมเก่าเลี่ยมธรรมชาตินะครับสำหรับพระกิ่งนะ นะครับเขาเรียกว่ากิ่งดั้งเดิมนะครับโอ้โหเลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมเลี่ยมธรรมชาติ เนี่ยเลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมและเลี่ยมธรรมชาติ พระกิ่งนะ เก่าจริงพี่นะพระกิ่งเนี่ย เลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมและเลี่ยม ธรรมชาติ สำหรับพระกิ่งเอา เอาไปสามร้อยเอาแบ่งปันดีพี่นะครับเลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมเลี่ยมธรรมชาติเอาสามร้อยบาทนะครับองค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นจอบหลวงพ่อไป ดูความดูความเขียวเนี่ยนะครับเห็นไหมจอบหลวงพ่อไป นะครับจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพง นี่แห้งเขียว นะครับอ่าแห้งเขียวเดิมครับพี่จอบนะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับโอ้โหแล้วดูการเลี่ยมเลี่ยมแบบวินเทจเลย นะพี่ลองดูการเลี่ยมเลยเลี่ยมแบบวินเทจเลยอะ เอางี้แล้วกันพี่นะสำหรับองค์นี้นะ เอา เอาไป สามร้อยจอบเข้าไปนะครับสามร้อยบาทนะครับแบ่งให้พี่เป็นราคาแบ่งปันนะครับเหรียญพ่อสด เหรียญนี้อยู่ในเลี่ยมเดิมเลยนะพี่นะนะครับอันนี้จะเป็นแบบพวกกำไลทองนะครับเห็นไหมแห้งๆนะครับแล้วเหรียญคมกิ๊บพี่ดูหน้าดิคมแบบคมกิ๊บเลยนะ นะครับเหรียญนี้เขาเรียกว่าเหรียญเอ่อถวายภัตตาหารนะครับ เหรียญโคตรเดิมเลยในซีลเดิมๆพี่ดูซีลเนี่ยได้ไหมชุดรอบเช้านะเอาห้าร้อยนะครับซีลมาเดิมๆห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นพระกิ่งนะครับองค์นี้เป็นพระกิ่งของหลวงปู่ดูวัดสแก นะครับพี่พระกิ่งหลวงปู่ดูวัดสแก นี่โค้ดเดิมแล้วนี่เขาเขียนในด้านหลังเนี่ยหลวงปู่ดู วัดสแกนะครับไม่ได้โม้นะพี่นะนี่ต่อโค้ดคมๆสำหรับพระกิ่งปู่ดูนะครับโอ้โหโค้ดคมกิฟนะครับมาโค้ดคมกิฟเลยพี่สำหรับพระกิ่งหลวงปู่ดูนะเอา เอาห้าร้อยพระกิ่งหลวงปู่ดูนะครับปู่ดูวัดสแกนะ ห้าร้อยบาทนะครับปู่ดูวัดสแกแล้วก็องค์นี้เป็นพระชัยครับพี่นะเป็นพระชัยรอสอหนึ่งหนึ่งแปดนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว พระชัยรอสอหนึ่งหนึ่งแปด หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นี่เห็นไหม รอยจานเนี่ย เออด้านหลังไม่ใช่ไม่มีรอยจานนะมีรอยจานเนี่ยพี่นี่จานเนี่ยปู่บุญเนี่ย เอาห้าร้อยนะครับรอสอหนึ่งหนึ่งแปดนะห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทแล้วก็พุทโธน้อยครับพี่นะคุณแม่บุญเรือน เนื้อสวยนะครับอ่าเนื้อสวยเนื้อเดิมเลยนะพุทโธน้อย คุณแม่บุญเรือน นี่ดูดิ เห็นไหมพุทโธน้อยนะครับคุณแม่บุญเรือนเอา เอาสามร้อยนะพุทโธน้อยนะนะพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนนะ พุทโธน้อยแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับองค์นี้เป็นเนื้อแก่มวลสารนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อแก่มวลสารนะครับเนื้อนี่เห็นอย่างเด่นชัดเห็นอย่างชัดเจน เห็นไหม เนื้อเป็นก้อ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 นเลยอะ เห็นอย่างเด่นชัดเลยเห็นอย่างชัดเจนเลยพี่นะครับมีเขินจะเป็นคราบทองเลยนะเอางี้แล้วกันพี่องค์นี้นะ สามร้อยวัดระฆังนะครับวัดระฆังแล้วก็นะครับนี่องค์นี้สวยมากครับพี่นะครับพิมพ์เล็กครับพี่นะครับนางพญานะครับโอ้โหกวดลอยๆกวดมาเป็นเม็ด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 เลย เอาห้าร้อยบาทนะครับนางพญาพิมพ์เล็กเนื้อหาชัดเจนดูง่าย ห้าร้อยบาทนะครับพลาดแล้วพลาดเลยใครไวใครได้นะนางพญาพิมพ์เล็กนะเอาห้าร้อยบาทนะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็น นะครับโอ้โหตะกั่วสีแดงครับพี่หลังรางปืนนะครับองค์นี้นะครับพระโอ้โหพี่มหาธาตุนะครับดูง่ายๆรายได้เดิมเลยของสุโขทัยนะครับสุโขทัยจ๋า นะครับดูง่ายรายได้เดิมเลยพี่หลังรางปืนแบบธรรมชาติเลยพี่ดูแดงเนี่ยเขาเรียกว่าแดงสุโขทัย แดงเป็นเม็ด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 ที่เขาเรียกกันว่าแดงสุโขทัยครับพี่ แดงสุโขทัย นะครับแดงเป็นเม็ดเลยนะ เอา เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับสุโขทัยเลยอันนี้ชัดเจนครับพี่นะครับซื้อมาหลักพันนะเช้านี้เอาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงก็มาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ